สวัสดีครับทุกคนครับ สำบายดีพี่น้องครับผม บ่าวโบ้ โซล่า สຽງແຄນລາວ ตอนนี้ยืนอยู่บนถนนพี่น้องเอ้ย ถนนลาดยางนะฮะ ถนนหมายเลข 24 มุ่งหน้าไปทางจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ วันนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าได้มีโอกาสมาที่ทางอีสานใต้ของประเทศไทยพี่น้องเอ้ยนะ เป็นภาพบรรยากาศที่บอกได้เลยว่า โอ้โห ถนนดีเหลือหลายพี่น้องเอ้ยนะ เหนือกลางอีสานใต้ถนนดีคือกันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ จากก่อนหน้าที่บ่าวโบ้ไปกาญจนบุรีนะฮะ มื้อนี้มาที่ถนนเส้นนี้นะท่านผู้ชมครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนสี่เลนพี่น้องเอ้ยนะ มีไหล่ทางในสองฟากฝั่ง กว้าง สะอาด ยาวสุดสายตาทุกท่านเอ๋ยนะ เชื่อได้ว่าถ้าพี่น้องบ้านเฮามาเห็นจะบอกกันเลยว่า โอ้โห บ่าวโบ้นี่ฮะ ทางด่วนบ่ ทางด่วนบ่นี่ฮะ ลองเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยว่าจะแม่นทางด่วนหรือแม่นจังใด แต่ว่าเชื่อว่าบ่แม่นทางด่วนแน่นอน นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทย นี่คือถนนที่บ่าวแจ๊บอาจจะคิดว่าเป็นทางด่วนของประเทศไทย อุ้ย บ่แม่นเด้
แน่นอน ทางด่วนอยู่แล้วอย่างนี้ โอ้ บ่แม่นเนาะ
ทางด่วนอีหยังคือบ่มีทั่วบ่าวแจ๊บ
โอ้ บ่แม่น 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 บ่าวโบ้ บ่แม่น บ่แม่น
นี่คือสิ่งหนึ่งที่บ่าวโบ้อยากพาบ่าวแจ๊บมาเห็นด้วยตาของตัวเองเด้บ่าวแจ๊บเอ๋ย
ว้าว โอ้โห ทุกคน เหมือนเฮ็ดใหม่ๆ เลยเดี๋ยวนี้
โอ้โห อุ้ย เฮ็ดมาโดนแล้วบ่าวแจ๊บ แต่ว่าถนนใหม่อยู่ตลอดเวลา เจ้าเบิ่งที่สี่เลน สองฟากฝั่ง สองข้างทางเป็นทุ่งนา และเป็นบ้านของผู้คนเด้บ่าวแจ๊บ นี่คือถนนหมายเลข 24 นะฮะ ถนนโชคชัยเดชอุดมบ่าวแจ๊บเอ๋ย
โธ่ เดชอุดม บุ้งแบบ โอ้โห เหมือนเพิ่นล้างเนาะ ถนนเหมือนเพิ่นขัดให้มันเงาเนาะ บ่าวโบ้เนาะ
เหมือนประมาณนั้นบ่าวแจ๊บเอ๋ย แต่สิ่งที่เราเห็นนี่แล้ว ฝนตกกะบ่เป็นดินบ่เป็นโคลน
บ่มีฝุ่น
ยามแล้งกะบ่มีฝุ่น บ่เป็นไง บ่เป็นหมอกเด้บ่าวแจ๊บเอ๋ย
แม่น
นี่แหละคือเสน่ห์ของถนนที่บ่าวโบ้เองเห็นแล้วก็อยากจะบอกได้เลยว่า โอ้โห งามหลาย มักหลายพี่น้องเอ๋ย อยากได้บ่
โอ้ อยากได้ อยากได้
ไม่ อยากได้เสียจังได๋เจ้า
นอน
นอนอีกแล้ว นอนอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
นอนแล้วก็ฝันพี่น้อง โอ้
ฝันจังซั่นนะบ่าวแจ๊บเราว่า
สุดยอดพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ย นี่คือถนนที่อยู่ทางอีสานใต้ของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ
ว้าว
จังหวัดศรีสะเกษมุ่งหน้าไปนะฮะ ถนนเส้นนี้บอกได้เลยว่าเชื่อมต่อ และมีถนนเชื่อมต่อไปฮอดฝั่งลาวพุ้นเด้บ่าวแจ๊บ
นี่นะ
แม่นแล้ว ทางช่องเม็กเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือถนนที่มีเส้นแบ่งจราจรชัดเจนสองข้างทาง มีไหล่ทาง และมีเส้นเหลืองทึบๆ เด้บ่าวแจ๊บเอ๋ย แต่มีสิ่งหนึ่งที่บ่าวโบ้เองมองไปไกลๆ บ่าวแจ๊บเองมองจากสายตานะ
ครับ บ่าวโบ้
อ๋อ ถนนมีคือจั่งคลื่นเลยบ่าวแจ๊บ
อ๋อ
เป็นคลื่นเด้
สโลปขึ้นสโลปลงนี่บ่
แม่น สโลปขึ้นสโลปลงนะฮะ พี่น้องเอ๋ยนะ ขออนุญาตแซง นี่เห็นบ่ ว่าจะเห็นบ่
ครับ ว้าว
เห็นสิ่งใดกับถนนเส้นนี้
เห็นสิ่งใด
แม่นแล้ว
โอ้ เห็นหลายอย่าง
โอ้ หลายอย่างเลยบ่าวแจ๊บ
หลายอย่างเลย คืออันดับแรกเลยคือความสวยงามก่อนเลย
ความสวยงามก่อนเลยบ่
ความสวยงามก่อนเลย เห็น โอ้โห ประทับใจโลด เห็นนี่สะดุดตาเลย
สะดุดตาสะดุดใจเนาะพี่น้องเอ๋ย นี่คือถนนเมืองไทย บ่าวโบ้อยากจะบอกกันเลยว่าบ่าวแจ๊บเอ๋ย ถนนประเทศไทยนี่ยาวสุดสายตาเด้บ่าวแจ๊บเอ๋ย
อ๋อ
ถนนหลายขนาดนี้ เพิ่นยังบ่พอใช้เด้บ่าวแจ๊บ
ยังบ่พอใช้บ่
แม่น
ย้อนหยัง
เอ้า ย้อนประเทศไทยเพิ่นรวยตั๊วเนาะบ่าวแจ๊บว่า อ๋อ บ้านหลังหนึ่งมีรถตั้งหลายคันเด้บ่าวแจ๊บ
อ๋อ นั่นเอง
นั่นเอง จะเบิ่งมองไปจากสายตาเด้ ถ้าเห็นจากสายตาพี่น้องเอ๋ยนะ จะมองเห็นภาพที่บอกเลยว่า โอ้โห งามนะฮะ และตื่นตาอลังการหลายกว่านี้พี่น้องเอ๋ยนะ จากจุดที่เฮาอยู่นี่ ห่างออกจากอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษอีก 29 กิโลเมตรเด้บ่าวแจ๊บ
ว้าว โอ้โห จากนี้ไปนะ
จากนี้แหละบ่าวแจ๊บเอ๋ย เป็นหยังเจ้าคือจั่งมักถนนคือบ่าวโบ้ เอาถามก่อน
คือถนนนี่นะบ่าวโบ้
จั่งใด
เป็นหยังที่เฮ็ดให้คนเฮานี่แบบเดินทางสะดวกสบาย ถนนนี่อันดับแรกเลยนะ บ่าวแจ๊บคิดว่าเนาะ ต่อให้คุณจะปลูกพืชหรือผลไม้อะไรก็แล้วแต่เนาะ
โอ้
คุณขนส่งคุณต้องใช้ถนน
อ้าว
คือใช้รถนั่นแหละ แต่ว่าต้องวิ่งตามถนน
อ้าว อ้าว
เพราะฉะนั้นการขนส่งจะรวดเร็วไหม ก็ถนนคุณต้องดีด้วยนะ
โอ้
แล้วก็เผื่อชาวบ้านประชาชนทั่วไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยจะไปโรงพยาบาล คุณก็ต้องใช้ถนนในการสัญจร
ต้องใช้ถนนแน่นอนบ่าวแจ๊บเอ๋ย
และถนนดีคุณไปได้เร็วได้ทันเวลาไหม ทันเวลา ถ้าเผื่อมีโคลน โอ้โห เวลาฝนตกนี้ติดโคลน ติดน้ำ ติดบ่อน้ำ
อ้าว
คุณจะไปทันเวลาไหม ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเนี่ยทันท่วงทีหรือเปล่า
เอาสมมุติว่านะบ่าวแจ๊บนะ
ครับ
ถนนเป็นโคลนอย่างเงี้ย
ครับ
สิ่งที่เราต้องเตรียมไปคืออะไร ในการเดินทาง
ต้องเตรียมไปนะ อันดับแรกเลย สมมติว่าคุณมีรถ
นะ
คุณก็ต้องเอากำลังพลไปด้วย
เอากำลังพล
<laughs>
เอาคนนี่นะ
จริง
โอ้โห
ถ้าคุณรถเนี่ย เวลารถติดเนี่ย คุณจะต้องช่วยกันเข็น ช่วยกันงัด ช่วยกัน ไปเบิ่งบ้านบ่าวแจ๊บ
คือจั่ง
เบิ่งบ้านบ่าวแจ๊บ
เรื่องจริงบ่เนี่ย
เรื่องจริง
โอ้โห
ถ้าจะไปแบบว่าสองสามคนนี่เกม
โอ้โห
จะต้องห่อข้าวไปพร้อมเนี่ย
ต้องห่อข้าวไปพร้อม
เอา มันเรื่องจริงเด้
ต้อง โอ้ย สิ่งที่สำคัญต้องเตรียมคนไปพร้อมแม่นบ่เนี่ย
เตรียมคนพร้อม หน้าฝนนะ ต้องเป็นหน้าฝน หน้าแล้งมันอาจจะง่ายกว่า
นี่อย่างที่บ่าวแจ๊บเข้าใจเนาะ ถนนดี ขนพืชพันธุ์ทางการเกษตรก็ดีนะ ไปโรงพยาบาลก็ดี โรงหมอก็ดีนะ
แม่น
ค้าขายก็ดี และมีสิ่งหนึ่งที่ดี
คือ
ประเทศไทยนี่วางแผนไว้เผื่ออนาคต
ครับ
อนาคตจะเกิดอัคคีภัย อนาคตจะเกิดสงครามนะ อาจจะเป็นถนนที่ขนย้ายเสบียงอาหาร กำลังพลไปชายแดนอย่างรวดเร็วและทันใจ
โอ้ ใช่
นี่คือประเทศไทยทำไว้เผื่อ ได้บ่าวแจ๊บเอ๋ย สมมุตินะ สมมุตินะ อาจจะมีการ ขัดแย้งกันระหว่างชายแดนเนาะ
อ๋อ
สิ่งที่จำเป็นคือกำลังพล
กำลังพล
อ้าว แต่ถ้าเกิดว่าถนนไม่ดี
แล้วก็อาวุ ธยุทโธปกรณ์
อ่ะ อาวุธยุทโธปกรณ์
ใช่
แต่ถ้าถนนไม่ดี
จะเอาไปยังไงทีนี้
แล้วมันจะทวงทันมั้ยล่ะ
ใช่ แล้ว
สิ่งหนึ่ง
ถ้าเจอข้าศึกบุกเนี่ยเราเตรียมอะไรไม่ทันขึ้นมาเราไปช้าๆอย่างเงี้ยโอ้เขาก็เข้ามาไกลลุกเข้ามาไกลสมมติเนาะ
อันนี้สมมุตินะครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยวางแผนและคิดไว้เพื่ออนาคต
ใช่ โอ
อ้้าวสวัสดีทักทายพี่น้องที่อยู่ทางจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยทางอีสานใต้นะฮะวันนี้บ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บได้มีโอกาสมาเห็นและก็สัมผัสด้วยตาของตัวเองถนนหมายเลข
ครับผมสวัสดีนะครับเด้อ
24นะฮะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดศรีสะเกษวันนี้เห็นทั้งเส้นแบ่งจราจรเห็นทั้งโอ้
เสาไฟส่องสว่างต้นไม้เขียวชอุ่มเขียวขจี
โอ้นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวแจ๊บได้เห็นเนี่ยตอนนี้ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห
ทุ่งนา ชุ่มฉ่ำ ก็ บ่งบอกว่านี่คือฤดูฝนนะครับถ้าเป็นบ้านมาแจ๊บเนี่ยเป็นฤดูทำนาเด้บอก
ฤดูฝนมาแล้ว ฤดูทำนาบ่าวแจ๊บ
เพราะว่าบ้านมาแจ๊บเนี่ยเห็นหน้าเราดูได้พี่น้องพึ่งภาพ ดินฟ้าอากาศถ้า
โอ้
ฟ้าบ่ลงฝนบ่ตกก็เฮ็ดนาบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ้านมาแจ๊บนี่แมนบ่คือประเทศไทยเด้พี่น้องเพิ่นมีอ่างเก็บน้ำ
จังสันบ่ โอ
เนาะมีฝนเทียมมีทุกอย่างเพิ่นอยากจะเฮ็ดปลูกข้าวกี่ครั้งต่อฤดูกาลก็ได้
้ โอ้
กี่ครั้งต่อฤดูกาลก็ได้นะครับทุกคน
จังสันบ่บ่แจ๊บ
แม่นครับผม
นะ ก็ถือว่าคลิปนี้บ่าวกับบ่าวแจ๊บนี่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อทักทายทุกท่านเนี่ยมื้อแลงเขาจะไปไสนะอยากไปสิ่งที่ไปอยากเห็นสิ่งที่เห็นแต่ว่าจะสิไปหรือบ่มื้อนี้
ครับผม ครับผม
โอ้อยากจะไปที่ปราสาทตาเหมือนทม
ใช่ครับใช่ครับ
อยากจะไปเห็น
อยากเห็น
ปราสาทเนาะเพราะว่าชื่อเสียงดังขนาดเลยตอนนี้แหละก็
ดังขนาดตอนนี้บอกเลยว่าเหมือน ถูกโปรโมทไอสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยนะเพราะความดัง้
โอ
นะ
ทุกคนก็ต่างเดินทางไปเพื่อจะไปชมเนาะ
แม่นไปรับชม
ว่าจะ รวมทั้งเฮาอยากไปเห็นและสัมผัสด้วยตาของตัวเอง
แม่นครับผม
พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
คงจะเป็นสถานที่ที่เก่าแก่แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ ช้านานมาแล้วนะทุกคนเนาะได้อยากเห็นอยากเบิ่ง ด้วยตาตัวเองแต่จะมีวาสนาหรือบ่แล้ว
เอา จักสิมีวาสนาเลยไปด้วยบ่แจ๊บตอนนี้ก็ถือว่าเฮาอยู่ในถนนเนี่ย
ครับผม ครับ
ถนนในสิ่งที่เฮาอยากจะ โฟกัสก็คือถนนเหมือนเนาะพี่น้องเนาะป๊าดโธ่
แน่นอนครับ ในถนนนี้มีองค์ประกอบหลายอย่างเลยโบ
อีหยังเนี่ยแหละบ่แจ๊บ
อย่างเช่นเสาไฟส่องสว่างนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ถนนดูสวยงาม
โอ้ โอ
เหมือ้นถูกประดับด้วยดอกไม้
โอ้โห
เหมือน
เสาไฟเป็นคือดอกไม้
ยามค่ำคืนคุณจะเห็นแสงสว่างนี้เหมือนดอกไม้เลย
โอ
แต่ว่า
้
ให้แสงสว่างในการเดินทางการสัญจรการใช้ชีวิตง่ายขึ้นในตอนกลางคืน
จังสั้น
ใช่
โอ้โห
แล้วก็ มีเส้นแบ่งจราจรเป็นที่สวยงามประดับถนนไปอีกนะ
โอ้จังสีบ่ลูกศรนี่บ่
แม่นเห็นบ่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 ถ้าเกิดแบบว่าบ่มีเส้นแบ่งถนนแต่งแต้มแบบนี้นะเหมือนบ้านเฮาบ่เหมือนถนนเลนเดียวแล้วเหมือนแบบมันดูแบบ
โอ้
มันยังไงอ่ะ มัน
แล้วสิไปยังไงรถอ่ะ
ถนนอ่ะ
แล้วรถสิไปยังไงแล้วบัดนี้
ใช่ใช่ มันลำบากครับผม ลำบาก แต่พอเฮามาเห็นมันนี่ นี่อย่างเช่นสะพานอย่างนี้เห็นไหม
โอ้โห คอนกรีต
คอนกรีต และการก่อสร้างนี่เหมือนแผ่นดินเชื่อมกันเลย บ่เหมือนบ่มีคลองน้ำเลย
โอ้โห จะมองไปถึงขนาดนั้นเลยบ่ บ่าวแจ๊บ
โอ้ย แบบขนาดนั้น คือนี่คือเพิ่นเฮ็ดบ่แม่นให้มองเลยนี่ เพิ่นเฮ็ดมาโดยแบบนั้น องค์ประกอบเพิ่นแบบนั้น
เนาะ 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 มาตรฐานมันเถาะ
แม่น มาตรฐาน
นี่ นี่ พี่น้องเอ๋ยนะ บ่าวแจ๊บแล้วว่าไปกันน่าฟัง น่าคิด น่าเห็น และก็น่าสนใจเนี่ยทุกท่านนะ
แน่นอนครับพี่น้องครับ
นี่คือถนนประเทศไทยเนาะ ครับ บ่าวแจ๊บ หลอดไฟนี่เนี่ย บ่าวโบ้เคยถามและเคยมี FC เพิ่นบอกว่า สิ่งที่บ่าวโบ้เห็นเนี่ย ถนนเนี่ยที่มีหลอดไฟเนี่ย แต่พื้นที่ใดที่มีนาข้าว เพิ่นบอกว่าจะบ่มีเสาไฟเด้
เอ้า ย้อนหยัง
เอ๊ะ บ่าวโบ้ก็ถาม สอบถามไปสอบถามมา เพิ่นบอกว่า ย้อนการเจริญเติบโตของฮวงข้าวจะบ่ออกฮวงว่าซั่น
โอ้ นี่คือแบบว่าการสร้างถนนนี่มองถึงพืชผลการเกษตรของเกษตรกรพร้อม
โอ้ย ปานนั้นพุ้นเด้
โอ้ย ละเอียดปานนั้นนะนี่เนี่ย
โอ้ย ปานนั้นพุ้นเด้ บ่าวแจ๊บ
โอ้
จังสิ่งที่ให้บ่าวแจ๊บเห็นอ่ะ นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทย
โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย นี่ นี่
นี่พี่น้องเอ้ย นะฮะ นี่ฮะ นี่ นี่ เบิ่งถนนนี่ เบิ่งถนนนี่ บ่าวแจ๊บ นอกจากถนนแล้วยังมีป้าย
ป้ายแน่นอน
ป้ายบอกทาง
ป้ายบอกทาง และก็เครื่องหมายจราจรบนป้าย บนพื้นผิวถนนเนาะ บ่อนกลับรถเอ้ยเนาะ ลูกศรต่างๆ ที่มันแต่งแต้มเขียนลงไปนี่นะ มันก็มีความหมายทั้งนั้นแหละ แต่ว่าการเฮ็ดของเพิ่นนี่ความหมายยังบ่พอเนาะ จะต้องเพิ่มสีสันความสวยงามพร้อม
นั่นน่ะติ นั่นน่ะติ
นั่นพี่น้อง
นั่น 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 จะเบิ่งแล้วบ่เชื่อข่อยนะ บ่าวแจ๊บนะ
โอ้ นั่นเห็นบ่ เห็นบ่
เห็นบ่ ป้ายบอกทางนี่ บ่าวแจ๊บนี่
นั่นเลย
นี่ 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 เห็นบ่
นี่ นี่ นี่โอ้
เห็นบ่ เห็นบ่
นี่ นี่ เห็นบ่ ชัดเจนเลย กลายเป็นสดใสเนาะ พ่อโบ้เนาะ
ชัดเจนบ่
ชัดเจน ชัดเจน สดใส
ชัดเจนบ่ บ่าวแจ๊บ นะ ด่านพรมแดน ช่องระงำ
โอ้
ช่องสะงำโอ้ย
ช่องสะงำ
พี่น้องเอ้ยนะ
ช่องสะงำ
ตรงไปศรีสะเกษนะ
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
และก็เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอขุขันธ์ เอา ข่อยสิพาจะไปทางอำเภอขุขันธ์เด้อ บ่าวแจ๊บ
ขุขันธ์บ่
แม่น ไปเบิ่งว่าถนนนี่เส้นหลักเส้นรองสิเป็นจังได ถนนนี่มีสองหมายเลข ซ้ายมือนี่สี่หมายเลข ถนนหมายเลข 2201
ตรงนี้นะ
เอา ตรงนี้แหละ ไปเบิ่งกันนะ
ซ้ายมือไป
เอา จากถนนหมายเลข 24 ออกมาซ้ายมือ บ่าวแจ๊บ
ครับผม
นี่เบิ่งเอานี่ นี่จะเบิ่งถนนนี่
ว้าว
ป้ายบอกทางเบิ่งบักใหญ่หนึ่ง บ่าวแจ๊บ
โอ้ ชัดเจนเลยเนาะ
ชัดเจนบ่
แล้วก็บอกระยะทางอีกนะ
ศรีสะเกษ วังหิน ขุขันธ์
35 56 กิโลแบบนี้นะ
เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้ สุดยอดพี่น้อง
และบัดนี้เฮาจะได้ไปเห็นทุ่งนาเด้
บัดนี้ได้
เฮาสิได้ไปเห็นทุ่งนา เห็นทางไปนา
คืออันนี้เป็นทางรองลงมาเนาะ ประมาณว่า
แม่น ทางรองลงมา ถนนหมายเลข 4 หลัก
อ๋อ 4 หลักคือ
จะมี 2 หลัก 3 หลัก 4 หลัก
พอเป็น 4 หลักนี่เป็นจากถนนจะรองลงมาเนาะ
แม่น
เลขตัวเลขน้อยเท่าไหร่จะเป็นถนน ยิ่งเป็นถนนหลักมากขึ้นเท่านั้น ใหญ่กว่านั้น
แม่น ถนนเส้นหลักคือเส้นใหญ่เลยคือหมายเลข 1
อ๋อ
หมายเลขเดียวนะจะเป็น
หมายเลข
ตัวเดียว 1 2 3 4
หมายเลขตัวเดียว
แม่น
ครับ
หลักๆ คือเลขประเทศไทยเลย 1 2 3 4 นะ หมายเลข 1 กะพหลโยธิน เลข 2 กะมิตรภาพ เลข 3 กะสุขุมวิท เลข 4 กะ เพชรเกษม
โอ้ สี่ตัวเลขนี่คือว่าเป็นทางหลักของประเทศเนาะ
แม่น หมายเลข 1 ก็ถือว่าไปทางภาคเหนือเชียงรายหมายเลข
ครับ
2 ไปทางภาคอีสาน อีสานตะวันออก โคราช สิ้นสุดอยู่ที่หนองคาย
ครับ
หมายเลข 3 สุขุมวิทไปทางภาคตะเวนออก
ครับผม
จังหวัดตราด
ตราด
นะ หมายเลข 4 ก็ถือว่าเพชรเกษมไปทางใต้พุ้นแหละ ระนองพุ้น ถึงชายแดนพุ้นแหละ
โอ้
มาเลเซียพุ้นแหละ บ่าวแจ๊บเอ้ย
ว้าว
จะเบิ่งนี่ จะเบิ่งนี่
ชัดเจนเนาะ ประเทศ
ชัดเจนบ่ นี่ นี่เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ นี่
นี่ นี่ นี่
อ๋อ โธ่
โอ้ พี่น้องนี่ ว้าว
ศรีสะเกษ ศรีสะเกษพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าให้บ่าวแจ๊บให้คะแนนถนนประเทศไทย จะให้จักคะแนน
คือด้วยที่บ่าวแจ๊บบ่ได้ไปทั่วทุกทั่วจังหวัดในประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ แต่ถ้าบ่าวแจ๊บให้ศรีสะเกษนะ บ่าวแจ๊บขอให้ประมาณสัก สมมุติว่าเต็ม 10 เนาะ บ่าวแจ๊บให้ไปสัก 7
โอ้ อาจจะให้ 7 เนาะ
เลย
โอ้โห
พี่น้อง 7 เลย ศรีสะเกษนี่มันมีความสะอาดอยู่เนี่ย
โอ้โห ว่าซั่นเนาะบ่าวแจ๊บเนาะ เอ้า
แล้วก็มีอีกจังหวัดหนึ่งที่บ่าวแจ๊บบอกโอ้โหนะ แบบ แต่ว่าหลายๆ จังหวัดอะไรทุกคนว่ามันใกล้เคียงกันคะแนนนะ อาจจะ 7.5 7.6 ว่ากันไปเนาะ อย่างสุพรรณนี่บ่าวแจ๊บอาจจะให้ถึง
ว่าซั่น
8 เลย
โอ้โห ย้อนหยังอะ
เพราะว่าสุพรรณนี่เป็น มีถนนเส้นหนึ่งที่มีความตรงแบบตรงไกลยาวแล้วก็กว้างและสะอาดแฮงขนาด
โอ้โห ถนนเส้นนั้นนะบ่าวแจ๊บเพิ่นบอกว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทย
แม่น โอ้ นั่นไง
หมายความว่าจังได สวยคือถนนในเมือง
ถนนในเมือง แม่นๆ
ถนนในเมืองที่สวยที่สุดนะ พี่น้อง บ่ได้บอกว่าสวยแบบไหนเด้ เป็นถนนอยู่ในเมือง
ครับผม
นะฮะ ทั่วไทยนี่ถนนในเมืองคือสุพรรณนี่คือสวยที่สุด
โอ้ สุดๆ ยอมรับอีหลีพี่น้อง
ตรง
บ่าวแจ๊บบอกว่าเป็นถนนที่งามตรงเลยสะอาดอะไรเลยพี่น้องเลย
กว้าง เป็นถนนที่อยู่ในเมืองนะบ่าวแจ๊บ
แม่นครับผม
นะ นี่ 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 จะเบิ่งนี่ จะเบิ่งนี่ป้าย
ว้าว นี่ตรงนี้
นี่ นี่เส้นทึบเส้นเหลืองนี่ก็มีความหมายต่างกันเนี่ย
ครับ
เส้นทึบสีขาว เส้นทึบสีเหลืองนี่บ่าวแจ๊บ
สีทึบสีเหลืองนี่ห้ามแซงบ่หรือยังไง
โอ้ ก็สิแม่นห้ามแซงนะบ่าวแจ๊บ เฮาน่ะบ่ควรให้ข้อมูลหลายเด้อบ่าวแจ๊บ เพราะว่าเฮาเป็นคนต่างประเทศ สิ่งใดก็แล้วแต่มันต้องเป็นเจ้าบ้านให้ข้อมูลจั่งน่าเชื่อถือ
ให้เพิ่นมาเม้นเนาะ บ่าวโบ้
โอ้ย พุ่นน่ะถนน
ฝากพี่น้องมาเม้น
เข้าไปในหมู่บ้านบ่าวแจ๊บเอ้ย
ตอนนี้อาจจะมีพืชไร่พืชสวนพี่น้อง มีทุ่งนาพร้อมพี่น้อง
จั่งซั่นแล้ว นี่จากถนนหมายเลข 2201 เด้อบ่าวแจ๊บ เขาจะเลี้ยวไป นี่เขาจะเลี้ยวไปด้านหน้าเด้อบ่าวแจ๊บ อยากเข้าไปเบิ่งลึกๆ นะ ลึกๆ ของถนนเมืองไทย ถนนในหมู่บ้านของเมืองไทยเป็นจั่งใด นี่คือจังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเอ๋ยนะ โอ้ อันนี้เป็นบ้านอาวอยนะฮะ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ตำบลสโหน นะบ่าวแจ๊บนะ
แล้วก็บอกข้างในนี่เป็นหมู่บ้านแล้วมันจะบอกเขียนว่าเขตชุมชนพี่น้อง
นะ นี่ป้าย นี่ป้ายสี่แยกข้างหน้าเห็นบ่นี่ เขาจะเลี้ยวไปเรื่อยๆ เลี้ยวไปเรื่อยๆ พาบ่าวแจ๊บเบิ่งเห็นบ่ เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านชุมชนเด้ เห็นบ่ นี่
ว้าว นี่
นี่คืออีสานใต้
อันนี้หมู่บ้านนะพี่น้อง หมู่บ้านนะ
อ้าว หมู่บ้านตัวบ่าวแจ๊บนี่ นี่เราจะไปทางขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย
ใหญ่แท้หมู่บ้านนี่
ป๊าด ถนนในหมู่บ้านบ่าวแจ๊บเอ้ย จะเบิ่ง
ตำบลเลยนี่
ດີບໍ່?
ດີຂະໜາດ.
ໂອ້
ບໍ່ດີທຳມະດາເລີຍ.
ດີນັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍນະ.
ດີຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ขึ้นชื่อได้ว่าถนนประเทศไทยนะท่านผู้ชมครับ เพิ่นจะพัฒนาเท่าเทียมและทั่วถึงนี่บ่าวแจ๊บ
ໂອ້ ວ້າວ ຕົງນີ້ແຫຼະມັກ ຄືແບບວ່າມີຄວາມເທົ່າທຽມ ມີຄວາມທົ່ວເຖິງ ແບບວ່າບ້ານນອກໃນເມືອງແທບຈະແຍກຫຍັງບໍ່ອອກເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນແບບວ່າ ບໍ່ແມ່ນວ່າບ້ານນອກກັບລູກລັງ ບໍ່ແມ່ນເດ້.
ໂອ້ໂຫ.
ຕົວເມືອງເຂົ້າໄປຈຶ່ງລາດຢາງ ແລ້ວກໍທາງໃຫຍ່ໆຈຶ່ງຄອນກຣີດ ບໍ່ແມ່ນແນວນັ້ນ ແທບຈະແບບສະເໝີກັນໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕກຕ່າງກັນເລັກນ້ອຍເນາະ ຕາມຂະໜາດ.
ນີ້ ມີງົວພ້ອມເດ້ບ່າວແຈັບນະ. ແລະນີ້ແຫຼະຄືສິ່ງທີ່ຢາກໃຫ້ບ່າວແຈັບໄດ້ເຫັນໄດ້ເບິ່ງເດ້ບ່າວແຈັບ ເມື່ອມາທີ່ປະເທດໄທນະ ທີ່ຈັງຫວັດສີສະເກດນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອໍ ນີ້ໆໆ ຈະເບິ່ງນີ້ ຈະເບິ່ງນີ້. ໂອ້ໂຫ ອັນນີ້ອາດຈະຖະໜົນນີ້ເຮັດດົນແລ້ວເດ້ບ່າວແຈັບ.
ດົນແລ້ວບໍ່? ຄືຍັງ
ເພິ່ນບອກວ່າຖະໜົນນີ້ມີອາຍຸການໃຊ້ງານ ດຽວເພິ່ນກໍມາຂຸດອອກເຮັດໃໝ່ເດ້. ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ຈັ່ງຊິໄດ້ແບບນີ້ເດ້.
ກໍນອນນີ້ຄືເກົ່າ.
ນອນນີ້ຄືເກົ່າ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະນະ ເຊື່ອໄດ້ວ່າສັກວັນໜຶ່ງນະຮະ ບ້ານເມືອງຂອງເຮົາຈະມີການປ່ຽນແປງໃນທາງທີ່ດີຂຶ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ເອີຍນະ ສົມມຸດບ້ານຈາກອຳເພີສູ່ອຳເພີ ແຖວບ້ານຂ້ອຍສ່ຳເສັ້ນນີ້ນີ້ ປັດຕະ ບາໂບ.
ຈັ່ງໃດ?
ຖ້າງາມສ່ຳນີ້ ມີເສັ້ນແບ່ງຈະລາຈອນມານີ້ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍດີໃຈຂະໜາດເລີຍ.
ໂອ້ໂຫ.
ຂ້ອຍຊິຍ້ອງນະ ໂອ້ ບ້ານຂ້ອຍຈະເລີນແລ້ວ ຈະເລີນແລ້ວ ຂ້ອຍຊິວ່າຊີ້ໂລດນະ.
ໂອ້ ເຊື່ອໄດ້ວ່າພີ່ນ້ອງບ້ານເຮົານະ ບ່າວແຈັບນະ ຖ້າໄດ້ມານະ ບາງຄົນນະ
ຄັບ
ບາງຄົນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນອາດຈະວ່າ ເຮີ້ຍ ໃນໝູ່ບ້ານປະເທດໄທມີທາງດ່ວນນຳເດ້ແນ່ວ່າຊັ້ນ.
ວ່າຊັ້ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ.
ຊິວ່າຊັ້ນເດ້ນະ ກໍຊິຫາໝ່ອງຈ່າຍຄ່າທຳນຽມບໍ່ພໍແລ້ວທີ.
ບໍ່ພໍ.
ໂອ້ຍ ວ່າຊິໄປຈ່າຍເງິນຢູ່ໃສເນາະ ວ່າທີ່ມັນວ່າ ອ້າວ ນີ້ຄືມີໝາທາງດ່ວນມາທີ່ນີ້.
ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນເດ້.
ທາງດ່ວນຕ້ອງມີຂອບຮົ້ວ ມີຊີດ ຈັ່ງຊິເບິ່ງ ເບິ່ງຈັ່ງຊັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພິ່ນຕ້ອງໄປວ່າຕິດຕັ້ງຮົ້ວຮອບຂອບຊິດ ເພື່ອທີ່ບໍ່ໃຫ້ສັດ
ນີ້ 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 ວ່າຈັ່ງນີ້
ເລັກສັດນ້ອຍເຂົ້າໄປ.
ນີ້ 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 ໂອ້ໂຫ.
ກໍມີປ້າຍບອກທາງຂ້າງໃນ.
ອັນນີ້ທາງໝູ່ບ້ານເດ້ບ່າວແຈັບ.
ໂອ້ ຍັງວ່າ
ທາງໝູ່ບ້ານເດ້.
ມັນໂພດໂພເນາະ ບໍ່ໂພດ.
ອາດຈະບອກວ່າທາງຫຼວງຊົນນະບົດກະເປັນໄດ້ເດ້ບ່າວແຈັບ.
ແຕ່ມັນຜ່ານໝູ່ບ້ານວ່ະ ຜ່າໄປແລ້ວມີຊອກຊອຍກໍມີແບບເປັນຖະໜົນຄອນກຣີດໄປນັ້ນເນາະ.
ທີ່ຈິງແລ້ວຖະໜົນເສັ້ນນີ້ເຊື່ອມຕໍ່ໄປຕຳບົນ ໄປອຳເພີ ໄປອຳເພີຂຸຂັນເດ້. ນັ້ນປ້າຍບອກທາງ ປ້າຍເຕືອນ ເຂດໂຮງຮຽນ ເຂດຊຸມຊົນຈັ່ງຊີ້. ຈັ່ງຊັ້ນໃນຄົນທີ່ຂັບລົດກໍຕ້ອງປະຕິບັດຕາມນີ້ ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່ ມີທາງຂ້າມນີ້ ໂຮງຮຽນເດ້ບ່າວແຈັບນີ້. ໂຮງຮຽນເດ້ນີ້.
ໂຮງຮຽນເນາະ ຕົງນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ໂຮງຮຽນຕ່າງຈັງຫວັດ ໂຮງຮຽນຕ່າງອຳເພີ ຕ່າງຕຳບົນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອໍ ໂທ້ ຈະພາບ່າວແຈັບເຂົ້າໄປເບິ່ງເດ້ ໂຮງຮຽນປະເທດໄທນະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີນະ. ເປັນຄລິບວິດີໂອທີ່ບ່າວໂບເອງນຳສະເໜີເລື່ອງລາວຂອງທາງນະ ຖະໜົນທາງຫຼັກໝາຍເລກ 24 ເຂົ້າມາທີ່ຖະໜົນໝາຍເລກ 2201 ນີ້ຮະ ມຸ່ງໜ້າໄປທາງອຳເພີຂຸຂັນ ຈັງຫວັດສີສະເກດ. ບ່າວແຈັບສະຫວ່າງຫູສະຫວ່າງຕາແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ ສະຫວ່າງຫູສະຫວ່າງຕາເລີຍ.
ອ້າວ
ຖືວ່ານອກຈາກສະຫວ່າງຫູສະຫວ່າງຕາແລ້ວກໍສະບາຍຫູສະບາຍຕາອີກ ເພາະວ່າຕົ້ນໄມ້ຕົວນີ້ຈະມີຄວາມຂຽວຂະຈີທຸກຄົນເນາະ ມີຄວາມຮົ່ມລື່ນ ເພາະວ່າ
ຈັ່ງຊັ້ນ
ຖືກຝົນນຳແນ່ເນາະ.
ຈັ່ງຊັ້ນ ຈັ່ງຊັ້ນ. ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ເປັນເລື່ອງລາວ ແລະ ການນຳສະເໜີຂອງບ່າວໂບກັບບ່າວແຈັບ ເພື່ອໃຫ້ເຫັນນະຮະ ຖະໜົນຂອງປະເທດໄທ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ທ່ານໃດທີ່ມັກ ແລະ ກໍຊື່ນຊອບ ຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວໂບກັບບ່າວແຈັບນະຮະ.
ແນ່ນອນຄັບຜົມ.
ສະໜັບສະໜູນບ່າວແຈັບທາງຊ່ອງສະຕໍຣີຊີວິດບ່າວແຈັບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄັບຜົມ ນະ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ສຳບາຍດີ.
ສຳບາຍດີ ສະຫວັດດີ
ສະຫວັດດີຄັບ.
บ่าวลาวปากเซ